สวัสดีค่ะ ส้มโอเพชรยนต์นะ วันนี้พบกับส้มโออีกแล้ว วันนี้ค่ะฝากกดติดตามสนใจกดทักกดคอมเมนต์โทรปรึกษาได้เลยค่ะสำหรับส้มโอนะ วันนี้แนะนำช่องส้มโอรถครอบครัวทั้งใน TikTok และ YouTube เลยวันนี้นำเสนอค่ะสำหรับ Fortuner สองจุดแปด วี คันนี้ขับเคลื่อน สอง ล้อสีดำหล่อๆดุๆห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้ค่ะเพชรยนต์เปิด ราคาดีนะ เปิดราคาที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ท่านใดอยากได้หรือสนใจสำหรับรถ พี พี วี Style Fortuner สองจุดแปด วี คันนี้ขับเคลื่อน สอง ล้อแล้วสีดำหล่อเงางามมากเลยค่ะ สนใจทักหาส้มโอหรือว่านัดดูรถจริงได้เลย บอกเลยค่ะว่าคันนี้เข้ามาเพิ่มแล้ว แล้วจะบอกว่ายางนะ คันนี้เป็น อาร์ สิบแปด แต่ได้ยางปี สองห้า แล้วทั้งสี่เส้น สนใจทักหาด่วนได้เลยค่ะ นัดดูรถสภาพจริงนัดเช็คได้ได้เลย เดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราดูชมรอบคันก่อนแล้วก็ดูสภาพรถเนาะว่าสภาพรถเป็นยังไงบ้าง แต่คันนี้ค่ะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ถ้าในกำลังมองหานะสำหรับ Fortuner สองจุดแปด ที่ไม่ได้เข้ามาบ่อยคันนี้ค่ะ บอกเลยจัดด่วนมาดูด่วนๆเลยนะ ไปไวแน่นอนค่ะสำหรับคันนี้นะ บอกเลยว่ารอบคันสภาพสีดำเงางามใหม่กริบ ไม่มีรอยบุบไม่มีลักยิ้มใดๆ สนใจทักด่วนได้เลยค่ะ หรือว่ามีแผนจะออกรถช่วงไหนรับเทิร์นรถนะ ช่วงนี้ท่านใดสนใจจะ upsize เป็นรถสไตล์รถครอบครัวจะที่นั่งคันนี้เลยค่ะส้มโอบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน คันนี้เป็น Fortuner สองจุดแปด วี ขับเคลื่อน สอง ล้อ สีดำหล่อๆดุๆคันนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันค่ะสำหรับคันนี้จริงๆ ฟังก์ชันเริ่มต้นมาครบแล้วสำหรับตัว Fortuner ที่ราคาดีมากเลย แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทได้เครื่อง สองพันแปด ไปใช้บอกเลยค่ะว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วหายากมาก ราคานี้นะบอกเลยว่าไปหาที่ไหนค่อนข้างยากแล้วสภาพการใช้งานคือค่อนข้างสมบูรณ์เลยค่ะสำหรับคันนี้เลย ดูได้เลยค่ะว่าสำหรับฟังก์ชันของ Fortuner สองจุดแปด วี คันนี้จริงๆมาเป็น full option แล้วเรียบร้อยสำหรับรถครอบครัวที่ราคาคุ้มค่าคุ้มราคาสไตล์ Fortuner เนาะกระจกปรับพับไฟฟ้าแล้วทั้ง สี่ บานค่ะ ปุ่มเป็นปุ่ม Push Start มาแล้วเรียบร้อย เปิดปิดท้ายจากตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็พวงมาลัยคันนี้ได้เป็น Multi Function แล้วเรียบร้อยเชื่อมต่อบลูทูธได้ Cruise Control ได้คันนี้มาครบเรียบร้อยค่ะ คันนี้เป็นรถ Fortuner ปี สิบแปด นะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน เท่านั้นเอง ท่านใดสนใจอยากได้รถสไตล์ครอบครัวไปใช้คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคา หน้าจอเชื่อมต่อได้ค่ะบลูทูธได้รับสายวางสายได้ แอร์เป็นแอร์ออโต้ปรับแยกได้เรียบร้อย สไตล์ของฐานเกียร์เป็นลายไม้นะสำหรับ Fortuner แต่คันนี้ได้เครื่องยนต์แรงๆเลย สองจุดแปด เลย โหมดการขับขี่ค่ะ Eco Mode Power Mode มีแล้วเรียบร้อย ตามสไตล์ของตัวเบาะของ Fortuner สองจุดแปด วี ตระกูล V จะได้เบาะภายในค่ะ เป็นเบาะหนังสีโกโก้แบบนี้เลย สีน้ำตาลเข้มบอกเลยว่าสภาพเบาะกริป อันนี้คือเดิมๆ มาเดิมๆเลยยังไม่ได้ปรับใดๆเลย มาดูค่ะ ผู้โดยสารตอนกลางกันบ้างสำหรับสไตล์ Fortuner บอกแล้วว่ามาครบมาเต็มรถครอบครัวที่ขาดไม่ได้ คันนี้มาแล้วค่ะ เป็นตัวเบาะเบาะนะบอกเลยว่าคันนี้ใหม่กริบแทบไม่ยับไม่ย่นเลย อันนี้คือเดิมๆสภาพมาสไตล์เบาะของ Fortuner เลย ปรับพับได้ หกสิบ สี่สิบ ได้เรียบร้อยค่ะ มีตัวแอร์หลังค่ะ ระบบการเชื่อมต่อมีมาเรียบร้อย อันนี้สามารถชาร์จโน้ตบุ๊กไฟบ้านได้เลย ตัวนี้เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะ ฟังก์ชันมาครบมาเต็ม ไฟเบาะมาครบค่ะ การปรับพับเบาะของ Fortuner ปรับแค่นี้เลยมือเดียวจบ ผู้หญิงอย่างเราก็ได้ค่ะ ด้านหลังได้พับได้ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วก็แขวนตามสไตล์ Fortuner นะ เดี๋ยวสโมพาชมค่ะว่าด้านหลังอะสไตล์เป็นยังไง แต่บอกว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคา ดูสภาพเบาะได้เลยค่ะ เบื้องต้นดูแล้วรู้เลยว่าคันนี้ใหม่จริงกริบจริง แล้วเรามาดูค่ะในส่วนของด้านหลังนะ ด้านหลังกว้างมากแล้วก็ได้เป็น ประตูท้ายไฟฟ้ามา เรามาเปิดกัน การเปิดหรือใช้งานง่ายมากเลยค่ะ ตัวนี้มีกล้องมองหลังมาแล้วเรียบร้อยนะ ไม่ต้องห่วงนะ รถครอบครัวที่ไซส์ใหญ่แต่ฟังก์ชันมาครบมาเต็ม คันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ด้านหลังค่ะ ประตูท้ายเป็นโช้คไฟฟ้าเรียบร้อย อาจจะมีเสียงเพราะว่าเหมือนแบบว่ามันแค่ฉีดตัวโซแนกก็จะหายนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวสโมดูแลให้ค่ะนะในส่วนนี้ค่ะ ด้านท้ายของตามสไตล์ Fortuner พับได้ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วเป็นเบาะแขวนลักษณะนี้เลย สมมติด้านหลังไม่มีท่านใดนั่งนะ เราก็สามารถ พับแล้วก็ไซส์ Fortuner ด้านท้ายจะสามารถวางถุงกอล์ฟได้ หรือท่านใดที่ไปกางเต็นท์ค่ะ จริงๆก็สามารถใส่ของได้เยอะ กระเป๋าเดินทางได้หลายใบเลย ใครสนใจค่ะ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ มีแผนที่จะเดินทางนะคะ คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์สำหรับรถครอบครัวตามสไตล์เจ็ดที่นั่งคันนี้ ได้ไปเลย Fortuner สองจุดแปด วี คันนี้ค่ะ ขับเคลื่อนสองล้อสีดำเรารอดูที่ไม่ได้เข้ามาบ่อยค่ะ สนใจทักหาด่วนได้เลยนะคะ มาดูค่ะด้านในนะ ด้านในก็จะเป็นเบาะ สีน้ำตาลเข้มค่ะ เป็นสไตล์โกโก้เลย แต่บอกเลยว่าสภาพเบาะยังตึงเป๊ะเลย สนใจทักหาด่วนได้เลยค่ะ คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ ห้ามพลาดอยากให้มาชมหรือนะ test drive ดูรถจริง คันนี้ทักหาสโมด่วนได้เลย เบาะไฟฟ้าคู่หน้ามีมาครบแล้วเรียบร้อย cool box มีมาครบค่ะสำหรับท่านใดต้องการคันนี้นะ ทักสอบถามหรือสนใจเทิร์นรถค่ะ ติดต่อได้เลยค่ะ ติดต่อส้มโอได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สี่ ห้า เก้า สอง หนึ่ง สาม ได้เลยนะคะ รับรองว่าคันนี้ใหม่จริงแรงจริงสำหรับ Fortuner สองจุดแปด วี คันนี้ ฝากกดติดตามทักแชทหรือว่าสนใจค่ะต้องการรถด่วน ติดต่อได้เลยที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สี่ ห้า เก้า สอง หนึ่ง สาม ได้เลยนะคะ